โอเคครับท่านผู้ชม มาแล้ว
EA Sports.
มาแล้วนะ
It's in the game.
แฮ่ เวลาฮีโร่ โอเคเรา อย่างใครที่ดูคลิปช็อตไว้นะผมจะมาเล่าเลยอ่ะไอ้เครื่องนี้ก็ นอนแอ้งแม้งอยู่ข้างๆผมเลยเนี่ยผมเอาไอ้เครื่องสำรองมาเล่นนะ แต่ก็ ถึงเล่นไปแล้วมันจะไงวะผมก็ไม่ได้อยากอันนี้อยู่ดีอ่ะ ผมว่าผมจะเปลี่ยนเป็น อย่างอื่นนะเพราะอันนี้เครื่องนี้ก็เก็บไว้แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากครับ ว้าว500 พิษตัวนี้ โอเคเราประเดิมด้วยการสุ่มตู้กันก่อนดีกว่า เพราะแต่มันมีอันไหนที่มันจะดีๆมั่งวะ เดี๋ยวสุ่มเฟียนี้ก่อนก็ได้ <coughs> ส่วนตัวก็ได้อันไหนมาก็ได้เอาไปย่อยก็ได้นะ ผมจะเอาไปย่อยแล้วกันนะพวกนี้ แล้วบัตรเปลี่ยนชื่อไม่มี เฮ้ยอะไรอ่ะ ได้ฟรีโอ้ย โคตรตึง แต่ว่าจะได้หา CA บีเกล เอาไปย่อยแล้วกัน เนี่ยติดไอตัวนี้ได้ ผมก็ ใครที่เล่นเป็นประจำสอนผมด้วยแล้วว่าปกติผมก็ ไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะ เอาไหนดีเอ่ย แล้วไอ้นี่คือ UGC มันดีไหมวะ UCL อ่ะ UCL ผมได้ส่วนตัวผมนะ ผมจะอยากได้ไอ้ตัวไหนว่ามันไม่มีแล้วเหรอ โอเค ไป คือ ผมเอาเป็นไอ้แดงๆก็ได้นะ คิดหนักแต่ก็เอานี่ละกันพ่อแดงเปิดไปเยอะแล้ว คิดหนักเรื่อง Shopee ผมใช้สูตรเลยนะ3 แสงเหมือนพี่ นนทจิอ่ะตอนนี้1 แสงแล้ว 2 แสง 300,000 ไป CDM
Searching for connection.
คืออะไรวะ ได้102 CDM มูลค่า70 ล้าน โอ้ตั้งรับดี ไปเอาไปเป็นกองหลังได้นะ ส่วนตัวผมถ้าอยากได้ในนี้นะ มันไม่มีอ่ะ มันไม่มีท่านผู้ชม แต่ว่าที่อยากได้ก็มาราดอนน่าแหละ แต่อยากได้จริงๆก็เอาพาร์เมอร์มาก็ได้นะ เอ้ยไม่สิ แบ็คแฮม มันให้เข้ามาทำอะไรวะ พี่ให้กูเข้ามาทำอะไรล่ะพี่เอ้ย พับปิลันยาอ้าวเอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ละ อ๋อ ฮะ ฮึฮึฮึ ไอ้นี่มาก่อนก็ได้ เอ๊ะเดี๋ยวขอดูแต่ไอ้สัตว์ดูไม่ได้ แต่ก็ช่างเถอะ มาแล้ว เดี๋ยวเราไปอันนี้กันดีกว่า 5 นาทีแล้วคนจะบอกกูยังไม่เล่าเรื่องที่โทรศัพท์แตกเลย แป๊บหนึ่ง CDM เหรอ ว้าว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  <coughs> เสียงกูเป็นไรเนี่ย ว้าวว้าวว้าวฮะ ขายน่าจะคุ้มที่สุด ส่วนตัว ผมชอบแบ็คแฮมมากกว่า เอาแบ็คแฮมลงมาไปเลยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวละเอาละ ท่านผู้ชมคิดว่า เอ๊ะอันนี้เบลลิงแฮมนี่อ๋อนี่แบ็คแฮม ท่านผู้ชมคิดว่าแบ็คแฮมดีไหมส่วนผมคิดว่าผมชอบเอ็มบัปเป้นะเอ็มบัปเป้มันวิ่งไวอ่ะ ทั้งแม่งแรงงดแล้วไงใครแคร์ ไปด้านหน้าแรงเลย ฉลับขึ้นมาโกยเข้าไป นี่ FCAM ตัวนี้ก็มา ว้าว ว้าว โอเค น่าจะย่อยดีที่สุด เดี๋ยวลองเอาไปขายดูดิ ตัวนี้ผมจะเก็บเงินไปซื้อตัวละครที่ผมอยากจะได้นะครับ ตลาด เพื่อนผมมันสอนไว้อย่างนี้นะ ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรบ้าง เรียบร้อยฮะ แต่อันนี้ขายได้ แล้วไงวะ แต่ไอ้นี่แม่งขายไม่ได้อ่ะจะขายอ่ะ ก็กูจะขาย ไอ้ตัวที่สุ่มมาคือมัน ขายไม่ได้เลยยังไงเว้ยโมเดลเทสไม่ขายแน่นอน ฮะ แบ็คแฮม100 ล้านเลยเหรอ เกินไปเปล่าพี่200 ล้านว้าว251 ล้าน โอ้โห560โอ้596 ล้าน800โอ้โห800 ล้านว้าว เอาล่ะกูขายได้กูรวยมีแต่รวยกับรวย ไม่มีอะไรมาผสม พี่เป้นี่ดีสุดแล้ว ผมใช้เป็น433อะเริ่มต้นเลย ไม่เอาอย่างอื่นอะเอามาทำไมอะ ผิดอันเปล่าวะ <coughs> นี่ คิดหนักคิดเนี่ยเราต้องเปลี่ยนทีมให้ได้อะท่านผู้ชม คือผมต้องการเปลี่ยนทีม เอ๊ะถ้ามันอยู่ตรงนี้ก็ดีนะ เดี๋ยวลองเอาไอ้นี่ไป โอเคเพราะฉะนั้นไอ้นี่ <coughs> เหมาะกับตรงนี้แบ็คแฮมกูเอามาตรงนี้นั่นน่ะอ๋อช่างแม่งมันเถอะไอ้สัตว์เอ้ย แบ็คแฮมทางนี้น่าจะดีสุด <coughs> โอเค น่าจะได้แล้วท่านผู้ชม ทำไม OVR กูยังงดอยู่ล่ะพี่เป้บอบมุกของเราเหรอ ไหนลองเปลี่ยนพี่เป้ดูดิก็ไม่ได้มีเหี้ยอะไรดีขึ้นเลยอ่ะ อันนะ โอเคกูรู้ละ เพิ่มไอ้นี่เข้ามา เอา ว้าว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  ช่างแป้เจ็ดมันเถอะก็กูจะเอาวันนี้ <coughs> ผมเปลี่ยนทีมละ โอ้โห9 นาทีแล้วกูยังไม่เล่าอะไรเลย คือ เรื่องมันมีอยู่ว่า วัน ไหนวะเอาโอ้วันนี้วันศุกร์แล้วเหรอ วันพุธ ผมนอนอยู่ในห้องมันร้อนใช่ไหมล่ะวันนั้นอ่ะ ผมก็นอนไป นอนเล่นอ่ะ แล้วทีเนี้ย แม่ง ผมก็ไม่รู้คิดอะไรไปนั่งเล่นหลังบ้านเพราะว่ามันเป็นแบบมันอากาศเย็นอ่ะเข้าใจใช่ไหม นี่แหละ ทีนี้ ผมจะปีนขึ้นไปแล้วหลังบ้านผมอ่ะมันปู มันมีทั้งปูนมันมีทั้งอะไร เรียบร้อยเลยฮะ หล่นลงไปแป้งแป้ง โดนหินสองก้อนแตกไม่ละเอียดแตกละเอียดเลยฮะหินแหลมนะหินแหลม เรียบร้อยครับแตกละเอียดเลย แบบ ไม่มีชิ้นดีครับ อาเซดาเบดาโซ อาเบดาบาดาบอ อาบาดาโลอีเกโบโอยโอยอีซีเกป้าฮ่าฮ่าหูบ้าบ้าชาบา เฮ้ยสวายพาสวเฮ้ยสวายแมสว ต่อยแม่งสัตว์มาเนี่ยมาลาดอนน่าโอเคเราไปเล่นกันนะในเกมผมเล่าให้ฟัง <coughs> ตอนนี้กูแล้วแหละแล้วทีนี้ใช่ไหม มันก็ วิ่งไปบอกพ่อแบบ ก็คิดว่ามันฟิล์มมันเนาะแต่ผมลอกฟิล์มออกไปแล้วแล้วก็คิดว่ามันมีฟิล์มอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ นะก็พยายามจะเก็บแต่เก็บไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นรอยแล้วทีเนี้ยพอลองเอาไปซ่อมนะครับ เรียบร้อย 1,300ผมเลยเจ็ดเป็ด 1,300นี่ <coughs> ผมซื้อไอ้ที่มันโทรศัพท์ดังๆได้เลยเปล่าวะที่มัน5,200อ่ะที่มันเทคโนโพวาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละท่านผู้ชม ซื้อได้เลยปะ โทรศัพท์ผม 4,000 เรียบร้อยฟาวสิคะอ่ะ พี่ฟาวได้ยังไงอ่ะ มุตโลอีเกเฟย อีซีเกฟ้า ปาปาฟาชาบะ เบลลิงแฮม รีเทสหลุดเดี่ยวครับเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โห พี่เบคแฮมก็เกินกูกดผิดเอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ โอ้โห เรียบร้อยรู้ยังทำไมผมเอาแบ็คแฮมเอ้ยเบลลิงแฮมมามันปั่นโค้งดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> มันโค้งดีมันโค้ง <coughs> ฮาซาร์ด โมลินเทส เอ็มบัปเป้ คุย ล่วงล่วง ล่วงอะสิ เอนันโตโซอีเกเฟ อีซีเฟฟ้า อีวาชาบะคาเมเต พิโซห้า ส่งมาให้บริเทส ยังไง ปั่นเข้าไปอุ้ย อีกซ้ายโอ้โห เรียบร้อยที่มุม เรียบร้อยเลย การชิงโคลนไนท์เครือข่ายระหว่างทั้งสองล้มเหลวแต่เครือข่ายผมดีนะแต่มันเสือไม่ดีเองอ๋อ ตัวผมว่างอยู่ตรงนั้นเลย ปังอุ้ย โอ้โหพี่ก็เกิน <coughs> โอ้ยหวัดอยู่ไม่ค่อยดีอีก เรียบร้อย อุ้ยหมดครึ่งแรกก่อน มันน้อย 2-0 ไอ้เหี้ยแม่งมันปัดโคตรดีอ่ะกูอ่ะ ผมไม่ให้ฮาซาร์ดบ้าง ผมให้เบเป้เบเป้อ้าวโห พี่ก็เกินกูไม่ได้ส่งให้ โอลินเทสนะเฮ้ยโอ้โหโอ้โหดูมันทำดูมันทำอีซอน มาทำกู โอเค เรื่องก็จบแค่นี้แหละ แล้วก็พอเอาไปซ่อมก็ร้านเขาบอกว่า 1,300 ครับ ว้าว ผมนี่ โอ้ย พี่ เรียบร้อย ไอ้เหี้ย เอ้ย อ่ะ ทีนี้ก็ เลย เยี่ยมยอดเลย ก็เลยไม่เอาแล้วครับ เขาจะได้เปิดแชทหรือเปล่า เฮ้ย เชียบ ใช่ไหม สิ่งที่แพงก็ ไม่มีทางเล่นครับ เราดึงยาวออกมา ส่งไปให้เบลลิงแฮม เบลลิงแฮมยังไง จะปั่นนอกกรอบเขตโทษหรือไม่ ยังไง ยังไง มาเรียนทิศ โอ้โห เตะเบาเกิน เตะเบาไปนิด เฮ้ย หายใจไม่ออก ว้าว นี่เป็นผู้ชายไม่เสียโอ้โห เสียบ ฮ่างางางา ก็เลยคิดว่าจะซื้อเครื่องใหม่นะครับ ตอนนี้ก็มีงบอยู่ ตอนนี้ก็ขาดอีก1,000 กว่าก็เก็บวันละ100ไปเลยครับ ตอนนี้วันที่2แล้วครับ อีก8วัน รอสักนิดนึงนะครับท่านผู้ชม รอสัก วันเสาร์อาทิตย์หน้าแล้วกัน เสาร์อาทิตย์หน้าน่าจะมาละ ก็ กว่าจะทำให้เสร็จก็เล่นจบไปตาหนึ่งเลย ก็เสาร์อาทิตย์หน้าแหละครับ ถึงผมจะได้เครื่องใหม่มา อันนี้ก็เครื่องสำรอง ตอนแรกก็ปู่ให้มาแล้วก็ไม่ได้ใช้เพราะใช้เครื่องหลักใช่ไหม แล้วทีนี้ก็ ปู่ก็ แล้วทีนี้เครื่องผมมันก็พัง ก็เลยต้องเอาเครื่องที่ปู่ให้มาใช้นะครับ มันก็ใช้ดีนะ ลื่นด้วย ว้าว ว้าว มาแล้วเดี๋ยวหน้าเหมือนกันเลย เอาล่ะ โอ้โห ผมจะทีมเยือนทุกวันเลยหรือไงล่ะเนี่ย ไม่เคยทีมเหย้าเลย มันเป็นที่อะไร อุ้ยกระชากมากระชากหลุด เอ้า เอ้า มึนดิครับมึนดิ โอ้สวย โอ้ กูเอาโกออกมาเลี้ยงเลยกูเสี่ยง เมื่อกี้ก็เกือบแล้วครับ นั่นน่ะ โอ้โหพี่ก็เกิน ใช่ไหม รู้ว่าคืนที่คงต้อง หา นะ โอ้ยพี่ก็เข้าแรงเกินมันแล้วนะ โอ้ยกระดูกลั่นเลย เสียบเสียบ เสียบโอ้ โอ้กูหลบทำไม เสียบ เฮ้ เนสตาตัวเหี้ยอะไรวะฮะ ฮะตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้ไอ้ อะไอ้อะไอ้อะไอ้อะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยไอ้อะ โอ้โหโก พุ่งทีหลัง ไอ้เหี้ยมึงได้เปิดมึงก็ได้เปรียบสิครับพี่เอ้ยโอ้โหโอ้โหเลี้ยงเข้า เดี๋ยวไปเปิดอีกครั้งกูจะติดเสมอมึงให้ได้ ถึงกูจะไม่ค่อยเก่งก็ตาม ไปวางแผน อ่ะฮะ อ่ะฮะ เรียบร้อย เรียบร้อย เงียบห้อย เฮ้อมึงเจอกูแน่ โอ้ตรงนั้นมี โอ้โห ไอ้เหี้ย นี่ก็เกิน โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เอ้า พี่เตะไปให้ใครล่ะ ลากยาวมา โอ้โห โอ้โห มึงยังจะเซฟอีกเหรอพี่ นี่ก็เกิน ฮะ เกินเนี่ย โอ้โห เกินไป ใครให้พี่กดเทียกูเริ่มโมโหแล้วนะปังปัง วิจุอะนะไม่ฟาวครับ ไม่ฟาว ฟาวก็ใช่ มาดิ กูเข้าเหรอ ฮะ โอ้โห ดูมันแย่งดิ ดูมันแย่ง เฮ้ย เฮ้ย ดูมันแย่ง ไอ้สัส <coughs> ฟาวดิ ฟาว สังคมเขาชมไม่สาง วิทยุต่างๆทุกคนเพลงให้ฟังทุกวัน รู้ว่าจะเพิ่มเป็นเรื่องสำคัญสนแต่งแรงเงารักมันเฝ้ารอวันให้เจ้ากลับไป สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณพี่คิดถึงเจ้าทุกวัน <laughs> เรียบร้อยครับไอ้สัสแพ้อีกแล้ว โอเค ก็จบแค่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน บุย